สวัสดีค่ะ พบกับครูดาและช่องครูดาวาไรตี้เช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูดาวาไรตี้จะพาพวกเรานะมาจัดการกับเมล็ดฟักทองนะคะ ซึ่งฟักทองนะพันธุ์นี้ลูกนี้นะครูดาได้เอามาทำอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อฟักทองแน่นเหนียวนะคะ รสชาติหวานอร่อยมากนะคะครูดาเลยอดไม่ได้ค่ะ ที่จะขอเก็บเมล็ดฟักทองพันธุ์นี้ลูกนี้เอามาเป็นพันธุ์ต่อไปนะขออนุญาตเอาเม็ดนี้มาปลูกสืบต่อกันไปนะคะ กับความอร่อยของฟักทองลูกนี้พันธุ์นี้นะคะ ที่ได้มาจากนู่นค่ะ บ้านปลื้มพัฒนาอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไปเที่ยวบ้านญาติของเพื่อนมานะคะ แล้วเขาเอาฟักทองเป็นของฝากกลับมานะคะ อร่อยเหนียวนุ่ม รสชาติหวานมากนะคะนะใส่แกงแทบจะไม่ใส่ผงชูรสเลยนะคะ หวานธรรมชาตินะคะเพราะนั้นครูดาก็เลยจะขออนุญาตนะจัดการกับเมล็ดฟักทองนะแช่น้ำในคืนนี้นะแช่น้ำ1คืนถึง2คืนนะแล้วก็จะเอาลงหลุมนะ1คืนก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะแล้วก็จะไปขุดหลุมเอาเมล็ดฟักทองฝังลงไปนะหลุมละ3เม็ด4เม็ดนะคะแล้วเอาไว้กินทั้งยอดอ่อนใบอ่อน ออกดอกมากินดอกตัวผู้นะคะเมล็ดผลอ่อนถ้าออกมาเยอะนะเราก็ต้องเก็บทิ้งนะเหลือลูกโตๆไว้เถาละ1ลูกอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะประโยชน์ที่เราจะได้จากต้นฟักทองเถาฟักทองมีหลายอย่างทำกับข้าวได้เยอะมากนะอย่างเช่น ยอดอ่อนฟักทองนะยอดอ่อนฟักทองรวมถึงใบอ่อนเราก็เอามาใส่แกงนะแกงผักแกงชะอมแกงเลียงนะใส่ได้ทุกแกงเลยนะคะแล้วก็เอามาลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะเอาสิ่งที่ครูดาชอบที่สุดตอนเป็นเด็กก็คือแม่จะเอายอดฟักทองอ่อนมาหั่นซอยบางๆแล้วก็คั่วกับไข่อร่อยมากนะคะฟักทองคั่วไข่นะคะแล้วก็ลูกอ่อนนะเราสามารถเอามาแกงเลียงฟักอ่อน แกงเลียงฟักอ่อน นะลูกโตก็สามารถเอามาทำเป็นเมนูอาหารได้หลายอย่างมากนะ ทั้งนึ่งผัดแกงทอดได้หมดเลยนะ ของหวานทำเป็นนะ ลูกเล็กๆ ทำเป็นสังขยาฟักทองนะคะ นะ เป็นสังขยาฟักทองนะ เป็นบวดฟักทองนี่นะคะ ฟักทองนึ่งจิ้มน้ำตาลจิ้มมะพร้าว หรือฟักทองนึ่งจิ้มแจ่วจิ้มป่น น้ำพริกอร่อยมากทุกอย่างเลยนะคะ เพราะนั้นครูดาก็เลยอดไม่ได้ค่ะ ที่จะต้องขอเก็บเมล็ดฟักทองเอาไปปลูกนะ เพื่อจะได้นะ เก็บลูกของมันกินต่อไปนะคะ เราจะมาจัดการกับเมล็ดฟักทองเหมือนเดิมนะคะ นะ ก็คือเรา เมล็ดฟักทองนะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่นะ เปลือกแข็งนะคะ นะ เมล็ดฟักทองเป็นเมล็ดพันธุ์พืชที่มีเปลือกหุ้มนะ เนื้อเมล็ดอยู่ข้างในเป็นแบบเปลือกแข็งนะคะ เป็นเปลือกแข็งนะ เพราะนั้นเราจะต้องเปิดทางให้น้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงเนื้ออ่อนของเมล็ดฟักทองข้างใน นั่นก็คือใช้อันนี้ค่ะ กรรไกรตัดเล็บนะ ใช้กรรไกรตัดเล็บ ตัดก้นของเมล็ดฟักทองนะคะ ตัดก้นของเมล็ดฟักทองให้เป็นรูหนึ่งรู เพื่อให้น้ำมันเข้าไปข้างในเนื้อเมล็ดฟักทองนะคะ เพื่อเพิ่ม ความหรือไปเร่งการงอกของเมล็ดฟักทองนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการกับเมล็ดฟักทองที่มีนะคะ นั่นก็คือเอาเมล็ดฟักทองมาหนึ่งนะ กรรไกรนะ ก็ตัดในส่วนที่มันเป็นปลายมนๆนะคะ ปลายมนนะคะ มันจะมีปลายแหลมนะ มีปลายแหลม ปลายแหลมกับปลายมน เราตัดตรงปลายมนๆนะคะ นี่นะ เข้าไปเล็ดนิดเดียวนะ นะ เพื่อไม่ให้มันเข้าเนื้อฟักทอง แล้วก็แช่ไปในน้ำนะคะ นะ เปิดทางนะ ให้น้ำเข้านะคะ ครูดาเก็บไว้ได้ประมาณ 30 กว่าเม็ดนะคะ มีบริเวณที่ครูดาจะปลูกก็คือที่สวนกล้วยนะ ได้ประมาณ 10 หลุมนะคะ หลุมละ 3 เม็ดนะ 4 เม็ดนะคะ ก็อัตราการงอกก็อยู่ที่เราแช่นี่แหละนะคะ ถ้าเราเปิดทางอย่างนี้อัตราการงอกจะสูงนะคะ เปิดทางให้น้ำมันซึมเข้าไปในตัวเนื้อ ฟักทองนะคะ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะบวมเป่งเลยนะคะ นะ ก็จะปลูกนะ พรุ่งนี้ก็ปลูกได้นะ 1 คืนก็ได้นะคะ แล้วก็นะ หรือบางทีบางคนก็ปลูกเอาเม็ดแห้งอย่างนี้เอาลงหลุมไปเลยก็ได้นะคะ นะคะ แต่ว่าเปลือกมันจะเหนียวและหนานะ แล้วก็ไปเร่งการงอกของเมล็ดฟักทองโดยการเปิดก้นนะคะ เปิดก้นเมล็ดฟักทองนะคะ ให้น้ำที่เราแช่นี้ซึมเข้าไปในเมล็ดนะ มันก็จะไปเร่งการงอกนะคะ เร่งการงอกของเมล็ดฟักทอง นะ มันก็จะเป็นสูตรเดียวกันที่ครูดา นะแช่ เม็ดดอกคูณนะคะแช่เม็ดพันธุ์ดอกคูณนะคะก็ นะดอกคูณก็เอามาตัดเปลือกตรงก้นเหมือนกันนะคะเพื่อให้น้ำมันซึมเข้าไปข้างในนะเหมือนกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาดูเม็ดฟักทองแช่1คืนนะกับเม็ดดอกคูณแช่1คืนนะคะเราจะดูความเปลี่ยนแปลงนะคะของเม็ดฟักทองแล้วก็ของเม็ดดอกคูณนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้ได้1คืนนะคะว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เม็ดฟักทองนี่ครูดาตากแห้งมาเรียบร้อย3แดดแล้วนะคะแห้งสนิทนะคะ นะ ครูดาก็จะ เอาแช่ในนี้เลยนะคะ แช่ในนี้เลยนะคะใส่น้ำสะอาดเรียบร้อยนะก็จะปล่อยให้มันเดี๋ยวมันลอยอยู่นะคะเดี๋ยวตอนมันอิ่มน้ำชุ่มน้ำแล้วเดี๋ยวมันก็จมนะคะ แล้วก็ เมล็ดข้างในเนื้อของเมล็ดฟักทองมันก็จะอวบน้ำอิ่มน้ำนะคะ ก็จะพองนะเม็ดมันก็จะพองนะคะ แล้วก็เตรียมเอาลงหลุมลงดินได้เลยนะคะ นี่นะ ไม่ยากนะคะถ้าเรารู้เทคนิคนะรู้เทคนิคหรือเคล็ดลับการงอกแล้วนะก็คือนะเมล็ดพันธุ์ที่มันแก่จัดนะที่มันมีเมล็ดหรือเปลือกแห้งเปลือกหนาเปลือกแข็งเปลือกเหนียวนะคะเราใช้วิธีเดียวกันเลยคือเปิดก้นนะเปิดแผลเปิดปากเปิดเปลือกนะเพื่อให้น้ำที่เราแช่นี้ซึมเข้าไปในเนื้อของเมล็ดพันธุ์ซึ่งมันจะมีต้นกล้าอยู่ข้างในใช่ไหมคะพอมันนี่นะมันก็จะเป็นเร่งการ อิ่มน้ำของ ต้นกล้าข้างในนะคะ นะคะนี่ครูดาก็จะเอาไว้อย่างนี้นะคะนะอย่างนี้ค่ะปล่อยมันลอยอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวมันอิ่มน้ำมันก็จะอวบบวมนะแล้วก็จะจมน้ำไปเองนะคะแล้วครูดาก็ใช้ นะอันนี้เป็นชามนะเป็นถ้วยแบ่งนะครูดาก็ เอาไว้ในอุณหภูมิปกติอย่างเงี้ยค่ะใช้อันนี้นะปิดไว้1คืนนะพรุ่งนี้ตอนสายๆเราก็ จะมาเปิดนะมาเปิดนะถ้ามันยังไม่อวบไม่อิ่มเต็มที่ครูดาก็จะแช่ไว้อีกวันก็ได้เพื่อกับการที่จะไปเตรียมพื้นที่ปลูกด้วยนะคะ ครูดาต้องไปตัดหญ้าแล้วก็ขุดหลุมนะคะเพราะนั้นแช่ไว้1วันถึง2วันนะก็พอดี เม็ดฟักทองงอกพอดีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูดาและช่องครูดาวาไรตี้คงจะนะ ขอบคุณนะ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่จะเข้ามาชมย้อนหลังของครูดาในคลิปนะ การเตรียมเมล็ดฟักทองนะคะ เพื่อการปลูกนะ เอาไว้กินยอด กินใบ กินลูกอ่อน กินลูกแก่นะคะ กับนะ เมล็ดฟักทองที่พันธุ์นี้อร่อยมาก เนื้อเหนียวนุ่มหวานนะคะ ครูดาติดใจเลยต้องขอเก็บเมล็ดมันเอามาปลูกต่อนะคะ เนี่ย ตอนนี้น้ำเริ่มซึมเข้าไปแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหมนะ เนี่ยนะ น้ำเริ่มซึมเข้าไปแล้วนะคะ นี่เห็นไหมนะ เนี่ย น้ำเริ่มซึมเข้านะ นี่เห็นไหมนะ เพราะนั้นคืนนี้รับรองว่าอวบอิ่มบวมแน่เลยนะคะ นะ โอเคนะ ขอบคุณมากๆ ค่ะนะคะ ทุกคนทุกท่านถ้าจะมาชมคลิปนี้ย้อนหลังให้ครูดานะ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูดาวาไรตี้นะคะ อยากจะติดตามต่อเนื่องกับสาระดีๆ กับช่องครูดาวาไรตี้ กดกระดิ่งติดตามทั้งหมดนะคะ แล้วท่านก็จะพบกับสาระดีๆ กับช่องครูดาวาไรตี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับสาระดีๆ กับช่องครูดาวาไรตี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ แช่เมล็ดฟักทอง เตรียมปลูก